แล้วเรากำลังจะเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติได้ยังไง ผมตั้งใจใช้คำนี้เพราะว่า ผมถูกสอนมาตั้งแต่เด็กครับตั้งแต่ในโรงเรียนว่าประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติมันเป็นความภูมิใจในวัยเด็กมากๆเลยครับท่านประธาน แต่ตอนนี้ครับด้วยการบริหารของรัฐบาลของผู้นำปัจจุบันเนี่ย ในอนาคตท่านอาจจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติได้ และยิ่งแนวคิดที่เอากะลาครอบหัวตัวเองไว้เนี่ยของท่านนายก ท่านไม่สามารถที่จะคุ้มครองปกป้องประเทศนี้ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้สู้กันด้วยอาวุธแล้วครับเพราะฉะนั้นหยุดซื้อนะฮะอาวุธ เขาสู้กันด้วยข้อมูลแล้วครับตอนนี้ และข้อมูลที่ผมพูดถึงก็คือข้อมูลที่ท่านไม่รู้เลยว่าประชาชนมีข้อมูลที่ท่านไม่เคยสนใจจะคุ้มครองให้ประชาชนเลยด้วยซ้ำ
ไม่มีใคร อยากให้คนไทยเป็นเมืองขึ้นเพราะเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร นะ แล้วข้อสำคัญคือในประเทศไทยก็ไม่ใช่เมืองขึ้นของใคร ประชาชนไม่ใช่เมืองไม่ใช่ประชาชนที่ต้องขึ้นกับใคร เพราะมีระบอบการปกครองประชาธิปไตยอยู่แล้ว นะครับที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เพราะนี่คือหลักการสำคัญของประเทศเรา แต่มีหลายคนที่พยายามจะบ่อนทำลายในความเข้มแข็งลักษณะนี้ทุกอย่างทุกประการ นะ เถียงผมมาสิครับว่าไม่มี นะพยายามทำทุกอย่างนะ เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนที่ฟังอยู่ทั้งบ้าน ได้เข้าใจนะครับว่าการทำงานทุกอย่างเนี่ยวันนี้รัฐบาลต้องทำทั้งการแก้ปัญหาเดิมๆที่ หมักหมมกันมายาวนานต้องแก้ต้องแกะต้องเกาต้องแก้ไข แล้ววันนี้เรามาเจอสถานการณ์วิกฤตโควิดเข้าไปอีกก็ต้องแก้โควิดเข้าไปด้วย